มารับพรนำกันเด้อค่ะ
วิวาจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะ วิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโน สุขัง ภา รังโยโต ระโต ติโร วันนะโตปฏิภาณโตสุขัสสะตาเมธามิสุขังโส อธิคา ติอายุ ทันตวาภรังวันนังสุขังจะปฏิภาณโตติกายุยาสวะโหติยาจยาตุปปัจจติ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติ ภวันตุเต นาปริยาเมนาเยมินาโอเนนายายิมังสุราเพเทวะตันุปาทานาเชตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานะโสมมานัสสันตุสัพพทาเยวายะจายาโตภเวภเวอุจุติตังสติปัญญาสันเลโกริยังหินามาลาลพันตุโนมาสังฆาตุจาริเยสุเมพุทธาธิภาวะโรนาตุธัมโมนาตุวารุธัมโมนาตุปัจเจกาโพโตยะสังโฆนาโสตโรมะมันเตสุ สัมมานุภาเวนะโรกัสสังละพันตุมา ปฏิสังกายโยนิโสมิกาตังปฏิเสวามิ เทวะทวายนามัทายนามัทายนาวิโภสนายา ยาวะเทวะหิมัสสะกายสติยายาปนายา วิสุปนัตติยาพระมจริยานุกายา เยเตปุรานันจะเวทนังปริหังกามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติยนวัตตาจะภาสุวิหารโรจามิ
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุค่ะไปกรวดน้ำกันนะคะ ขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะคะ หนูกำลังแต่งพระข้าวอยู่หนูจะกลับบ้านแล้วเด้อ ค่ะคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ